ในคลิปนี้เราจะมาเปิดซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดในโหมด Hardcore กันนะครับ ที่ไม่สามารถตายได้นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Anetsu เองเริ่มรับชมใน EP 1 ได้เลยครับ เอาละครับผมเอามาเริ่มใน map นี้ที่เรียบร้อยในโหมด Hardcore เอง ผมไม่ได้ลง texture pack ทางด้านของให้บล็อกมันละเอียดขึ้น 64 คูณครับ เอาล่ะผมจะมาเอากล่องทางด้านตอนนี้ก่อนนะครับ ทางนี้ก็น่าจะมี โอเค มีเยอะอยู่ครับ ทางนี้ก็ต้องมีโอเคอาหาร แล้วก็ผมก็ต้องตามหา obsidian ด้วยนะครับ ประมาณให้มันได้10ครับ ว้าวรุบโอ้ น่าจะมีของอยู่นะครับ โอเคโอเค โอ้ มันมีชุดก็เอาละตรงนี้ก็มีทางด้านของกล่อง2กล่องครับ ผมก็ไปสำรวจกันเลย โอเค เอาละตะกล่องตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของกางเกง แล้วก็ obsidian ด้วยก็มี โอเค ทางด้านนี้ก็มี โอ้ emerald แต่ผมไม่อยากได้ โอเค ผมจะไปเก็บทางด้านของฟางก่อนเลย ผมจะเอาทางด้านของขนมปังนั่นเองครับ แล้วผมก็อยากได้เหมือนกันแล้วก็เป็นเสบียงชั้นดีเลยครับ โอเค ผมก็ไปทางด้านของขุดดินก่อนเลยแล้วกัน เพื่อที่ไปหาทางด้านประตู ทางนั้นครับ โอเค แบบนี้ก็ถือว่าเป็น map ดีนั่นเองครับ ก็ ขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันเพื่อที่จะได้กล่อง craft ขึ้นมา จากนั้นผมก็ทำการให้มันได้ไม้แล้วก็กล่อง craft แบบนี้ แล้วก็ craft ทางด้านของขวานก่อนไม่ใช่สิ pickaxe ตั้งหากได้แล้วก็ได้ทองมา2แล้วก็ไปเก็บทางด้านกล่องมาได้ obsidian มา12ด้วย โอเค ผมก็ไปเคลียร์ทางด้านนี้ ผมอยากได้ทางด้านของเหล็กด้วยนะครับ ผมเคลียร์ถ่านไปเอาสัก4ด้วยครับ ประเด็น ตอนนี้มันก็ต้อง lag นะประเด็นก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เก็บทางด้านฟักทอง จากนั้นผมก็จะไปหาทางด้านของ golem นั่นเอง golem แบบนี้ผมต้องเจอ4บล็อกของผม เอาละสะกิดเขาก่อน โอเค ค่อยๆระมัดระวัง โอเค ผมก็ กดชึบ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  ฮ่าฮ่าผมต่อทันอะ แล้วเราก็รีบฆ่าครับ มันแรงมากครับถ้าเราโดนตี4บล็อกก็นี่ก็คือพื้นฐานการแบบ speedrunner นะครับ จากนั้นผมก็ทำการขุดทางด้านของหาเหล็กนั่นเองครับ แล้วก็ใช้ pickaxe ทองในการขุดดินด้วยให้สี่ขุดหินตั้งห้ามุกนั่นเองครับ จากนั้นผมก็ทำการขุดไม้นั่นเองครับ โอ้ได้เยอะอยู่พอสมควร จากนั้นผมก็ลงน้ำแล้วก็ไปทางหาที่จะไปเปิดประตูไปที่ Nether นั่นเองครับ ผมก็เจอทางที่ดีสุด แล้วผมก็โดนหอกทางด้านของซอมบี้นั่นเองครับ ก็โอ้โห ต้องรีบขึ้นมากันก่อนเลยครับ ไม่งั้นจะโดนรอบ2ผมว่าน่าจะครึ่งหลอดก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ทำการทำประตูนั่นเอง ประตูพื้นฐานก็คือใช้แค่10 obsidian นั่นเองครับ โอเค แล้วผมก็ลงมาก่อนเลยละกัน เชฟผมจะการวางกล่อง craft นั่นเองเพื่อจะจัดการ craft แอปเปิล3แล้วก็โล่แล้วก็ใส่โล่ก่อนเลย แล้วก็ผมทำการเข้าในนั่นเองครับ จากนั้นผมก็จะกลับมาที่ Nether ไปที่เรียบร้อยผมก็ทำการขุดลงแผ่นล่างเพื่อที่จะไปหาบ้านของปราสาทลินเองผมเจอที่เรียบร้อยจากนั้นผมก็เจอ ghast เกิดนะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็จะการขุดดินทางนี้วันนี้ไม่ใช่สิขุดบล็อกของ Nether นะฮะโอเคจากนั้นผมก็ทำการที่จะต่อขึ้นไปข้างบนเพื่อที่ไปเอาทองนั่นเองครับทองนี่สำคัญมากผมเอาทางด้านของ นี้นั่นเองครับไม่ใช่สิผมปิดทางก่อนแล้วกันเพราะผมที่จะเอาทางด้านของแอปเปิลทองอีกรอบนึง ไม่ใช่สิอีกรอบนึงนะฮะถูกแล้วโอเคผมเรียกมุกกันไป เอาละทางด้านนี้ก็ขุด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 แล้วก็ขุดแล้วก็ขุด แล้วผมก็ทำการ craft ทองแล้วก็ craft แอปเปิลให้มันได้เกือบครบนะน่าจะเหลือหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรครับโอเคผมก็เลยไปหาเจ้าแท่งไฟนั่นเองครับ จากนั้นผมก็ทำการไปหาทั้งแท่งไฟตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยครับผมจะกล่าวไว้ผมจะปีนขึ้นไปได้เลยจากนั้นผมก็กินแอปเปิลทองแล้วก็โดดลงไปปุ๊บโอเคไม่เป็นไรจากนั้นผมก็ทำการไปที่หมามันเลยแล้วกันผมจะไต่ขึ้นไปข้างบน เอาล่ะจากนั้นไต่ไปที่เรียบร้อยผมก็ทำการขุดแบบนี้มันจะมาหาผมนี้แล้วเราก็ตีแบบนี้ผมบอกเลยได้ตีฟรีแน่นอนครับโอเค จากนั้นเราก็ตีเรื่อยตีไปเรื่อยโอเคผมได้มาประมาณ8นะครับเพราะผมก็ทำการออกไปที่เรียบร้อย ขอออกเลยแล้วกันแล้วผมก็ไปการไปล่า Enderman แต่ผมก็ต้องการขุดเป็นถ้ำแบบนี้เพื่อ Enderman มันก็คือมันแพ้2บล็อกหรือ2ถ้ำนั่นเองครับ3ถ้ำมันก็ดีนะครับโอเคไม่ใช่4ขุดข้างในต่างหากโอเคล่อ Enderman มาแบบนี้โอเค จากนั้นผมก็ทำการฆ่า Enderman แบบนี้มันก็เลือดเย็นเหลือเกินโอเค จากนั้นผมก็ฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆจากนั้นผมก็ craft มาได้แล้ว เอา stronghold นั่นเองจากนั้นผมก็เกือบโดนแก๊สที่จะระเบิดใส่ผม เอาละ ผมมาถึงแล้วเรียบร้อยผมก็ทำการที่จะขุดลงข้างล่างเลยแล้วกันแล้วก็ปิดแบบนี้แล้วผมก็ปา stronghold ไปที่นี้ เหมือนว่ามันจะอยู่ทางล่างของเราตรงนี้นะครับผมก็ลงไปที่ด้านล่างเลยแล้วกันเพื่อที่จะไปหาทางด้านของนี้โอเคทางด้านของ DN นั่นเองครับทางด้านประตูที่จะไป DN จากนั้นผมก็เจอห้องสมุดแต่ผมก็ตัดไปที่เจอทางด้านของประตูที่จะไปทางด้านของ DN นั่นเองครับอาจจะพูดติดขัดขอโทษด้วยครับโอเค เอาละขุดทางตรงนี้ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมา32หรือ35วันด้วยนะครับ เอาล่ะผมจะมาจบมังกรในโหมด hardcore กันครับภายในกี่วันกันแน่หรือว่าจะเป็นสถิติเดิมเหมือนคลิปที่แล้วหรือว่าอะไร เราจะมารับชมกันเถอะนะครับทุกชม ว่าผมจะจบได้กี่วันเอาล่ะ let's go bye หลังจากไปที่เรียบร้อยผมก็ทำงานต่อขึ้นไปที่จะไปหา Ender Dragon บอกเลยว่าหัวฟักทองมันดีมากเลยครับที่ผมลืมบอกไปนั่นเอง เอาล่ะหัวฟักทองนี้ Enderman จะเหมาะแบบว่าเราจะมองเป็นเพื่อน Enderman กันได้เลยครับ บอกเลยว่าดีมากๆครับบอกเลย Enderman แบบว่าเราไม่ได้มองมันก็มองเราโอเคผมเตรียมการที่จะไปตีมันการที่จะตีมังกรเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้ๆหัวมันครับมันจะพ่นแบบนี้นะครับบอกเลยว่า มันแรงนะครับผมเคยโดนแล้วต้องบอกเลยว่า เริ่มใหม่หลายรอบมากแต่ผมว่าจะได้คลิปนี้มาก็ มันดีเลยครับโอเคผมฝึกมาแล้วครับที่ว่าจะไม่กลัวตายด้วยเรื่องก้อนนะครับผมจะจบภายใน2วันนั่นเองครับไปลุยกันเลยไป let's go ไปชุบชุบเอาละมังกรมาอีกรอบหนึ่งไป ตีกันเลย เชฟผมไม่ยอมแพ้แล้วเราต้องแบบว่าได้แค่วัน2วันนั่นเองครับ ขอให้มันได้2วันก็ยังดีครับสถิติเดิม ชึบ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  ชึบมังกรก็หนีไปก่อนครับเรามาตัดตรงที่มังกรมาครับชึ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 บ ชึบโอเค แล้วสักทีต้องตายโอเคนายฉันต้องไป2วัน2วัน2วันเรียบร้อยครับผมชนะ ทางด้านของเกมนี้นั่นเองครับแต่ผมยังไม่จบครับผมจะไปเอาทางด้านของปีกเขาเท่าใน Enchant City นั่นเองครับผมขอไปเก็บไข่กันก่อนเลยนะครับแต่ก่อนที่จะเก็บไข่ผมก็เก็บเลเวลก่อนเลยแล้วกัน โอเคก็ถือว่าเป็นแบบว่าสถิติเดิมเลยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็อยาก speedrun ให้มันเร็วๆครับจะได้เติบโตเร็วๆเพื่อที่ไปเอาปีกเขาโชแล้วก็ชั้นของตีมอนที่ให้เราได้กล่องนั่นเองครับ เอาล่ะผมต้องไปหาแล้ว Enchant City เอาล่ะปา Ender Pearl เลยแล้วกัน ชึบ โอ้ ถือว่าเกิดในตรงนี้ก็ดีเลยนะครับ เอาล่ะผมต้องไปหา Enchant City เลยแล้วกัน ไป หลังจากผมปา Ender Pearl ไปแต่ละแห่งแต่ละแห่งผมต้องไปหาทางด้านของ Enchant City ไปให้ได้เลยครับทุกคน ไปดูกันเลยโอเคผมก็เดินไปหา Enchant City อย่างนานเลยครับ ผมว่าต้องเจอให้ได้เลยนั่นเองครับคือผมต้องใช้บนเอาละเจอ City ไปที่เรียบร้อย Enchant City นะฮะโอเค แล้วผมก็ทำการดูข้างบนดูสีโอเคเจ้าเรือลอยฟ้ามันมีทั้งปีกเขาทนเองผมก็ทำการต่อข้างบนทุกคนที่เห็นภาพนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมกลัวไอรอนแมนที่จะมาตีผมครับผมไม่ได้มองหน้ามันมันก็มองหน้าผมนั่นเองครับ
กวนตีนขมับแม่ง
อะไรกันเนี่ยโอเค แล้วจากนั้นผมก็ทำการกินแอปเปิลทองนั่นเองเพื่อที่จะดูว่ามันเก่งหรือเปล่าทางด้านของเจ้าผู้พิทักษ์ทางด้านของแอปเปิลนี่ไม่ใช่สิ ปีกขอโทษนั่นเอง โอเค ชึบชึบ เราก็กันโล่นะครับบอกเลยว่ากดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่ก็เสี่ยงตรงที่ว่าโล่จะแตกง่ายไปหน่อยนะครับ เอาล่ะผมก็มาเคลียร์ของนี่ก็ผมก็แลเลยครับผมก็ใส่ของที่มันหรูๆก่อนนะครับทิ้งของที่มันแบบบางๆครับ จากนั้นผมจะเก็บแมสตี้ไปเรียบร้อยผมก็มาคุยทางด้านของยาเองจากนั้นผมก็จะการฆ่าเจ้าสเกลไม่ใช่สิเจ้าสีบล็อกตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ขอทานโทษเลยกันผมขอเรียกเจ้าสีบล็อกเลยกัน จากนั้นผมจะการไปเอาหัวมังกรนั่นเองเพื่อเป็นที่ระลึกของเรานั่นเอง ชึบ โอเค แว่สวัสดีทุกคน สวัสดีสวัสดีสวัสดีว้าว จากนั้นผมก็ทำการไปทางด้านของไปหาเจ้าบล็อกสี่เหลี่ยมผมจะตามฆ่ามันให้หมดเลยครับเพื่อที่จะเอาทางด้านของไอเทมนั้นไปทางด้านของกล่องนั่นเองครับ โอเคผมก็ทำการกินแอปเปิ้ลชึบ มัมมัมมัม เอาละผมได้เวลาเข้าเลยแล้วโอเค จากนั้นผมก็ตีไปสัก3ทีมัน warp ไปถ้าตีตรงนี้ขอไม่ให้มัน warp นะอย่า warp นะ อย่า warp นะเฮ้ยโอ้ ผมบอกเลยว่า นั่นขายเนี่ย แล้วแบบ อ๋อมันก็ warp หนีครับก็ จากนั้นผมก็ทำการบินไปทางตรงนี้ทางด้านนี้ก็มีกล่องครับ ผมบอกเลยผมทิ้งกล่องไว้ก่อนเลยจากนั้นผมทำการมันมีทางด้านของทองนั่นเองครับขอคู่ที่สับสนหรือผู้ซ้ำเนี่ยนะครับ จากนั้นผมทำการเคลียร์หลายๆอย่างหลายๆอย่างแบบนี้แบบนี้ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมแบบว่าเกือบตายนะครับแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมไปมองหน้า Enderman แต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่เจ้าสี่เหลี่ยมนี่ โอ้โหฮีโร่ของเรานั่นเองครับ เราขอแต่งตั้งให้นายเป็นฮีโร่ของเรา ขอบใจมากเกือบไม่รอดนะครับถ้าไม่ได้เจ้าสี่บล็อกนี้มาช่วยเรานะเนี่ย เอาละทางด้านผมก็กลับไปที่เรียบร้อย โอ้ เกือบ ตุยแล้วเรา ผมเกือบเสียฟรีครับเอาละผมได้เวลากลับแล้วโอเคจบขอครับ เอาละมาถึงโลกเรานั่นเองครับโอเคมาถึงที่เรียบร้อยโอเคผมขอขโมย ขอนอนเลยแล้วกัน จากมาถึงผมก็จะการเอาทั้งเตาอบนี้แล้วก็ผมก็กินลองกินดู โอเคมันก็จะ warp นะ warp ก็ warp ดีนะขอกินละ ก็ค่อนข้างจะดีเอาป้องกันตัวเวลาตก ชึบชึบโอเค จากนั้นผมก็จะการเคลียร์ทางด้านของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมอยากได้ obsidian เอาไว้ ที่จะทำประตูทางด้านบ้านตัวเองแต่ผมหาบ้านตัวเองไม่เจอผมก็เลยเก็บทรัพยากรก่อนละกัน จากนั้นผมก็จะการตัดต้นไม้นั่นเองครับตัดต้นไม้ทางด้านนี้ผมอยากได้ทางด้านของต้นโอ๊กไม่ใช่สิต้นไผ่ต่างหาก แล้วอยากได้ไมโกโก้ไปด้วยผมก็เคลียร์ทางด้านของนี้ เลเวลโอ้เกือบได้70แล้วเนี่ยผมขอเคลียร์ทางด้านนี้เลยละกันเพราะผมอยากไปปลูกด้วยนั่นเอง มีแครอทด้วยแครอทมันก็เยอะนะครับผมน่าจะ ใช้ดีเลยนั่นเองครับผมก็ไปทางด้านของขุดหลุมนี้ต่อผมอยากได้หอสมุดไม่ใช่สิไอเทมสมุดนั่นฮะผมอยากได้เลยผมไว้เทของเองเอาละผมจะเคลียร์ใน3 2 1
2,000 years later.
เอาล่ะหลังจากที่ผมเคลียร์หอสมุดไปที่เรียบร้อยผมก็ได้ไอเทมประมาณนี้บอกเลยว่าโคตรเยอะเลยละกันแต่มันมี2ไอเทมที่อยู่ในกล่องนี้กันผมให้ดูภายนอกก่อนละกันผมจะทำการเก็บถ่านให้หมดในแถวนี้นั่นเองครับแต่ไปตรงที่ผมเคลียร์ถ่านแล้วกันผมขอเคลียร์แบบนี้เลยละกันเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าผมหาถ่านแค่ไหนบอกเลยว่าถ่านนี้เยอะมากจากนั้นผมก็เลยลง texture pack ทางด้านให้มันบล็อกรายละเอียดขึ้นบอกเลยลาก่อนภาพเก่าผมอยากได้แบบนี้มานานแล้ว โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยจากนั้นผมก็จะเตรียมข้าวเพื่อที่จะไปให้เจ้านกนี่ผมอยากเลี้ยงเจ้านกนี่นั่นเองครับ เอาล่ะไปกันเราก็เถอะมานี่มานี่โอเค เอาล่ะผมต้องเตรียมเรือไว้แบบนี้พานกไปแบบนี้แล้วผมก็ขี่ไปแบบนี้เราจะพานกไปด้วยกัน ไปกันเถอะ let's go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  ไปเลยไปเลยไปเลย จากนั้นมาถึงที่จะมืดไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เจอทางด้านของเกาะเห็ดนั่นเองที่มันมีวัวเห็ดนั่นเองแต่ผมขอนอนกันแล้วกันโอเค เอาล่ะมาถึงที่เรียบร้อยผมก็ทำการขุดเจ้าต้นนี้เพื่อที่อยากได้เหมือนกันเห็ด โอเคเหมือนเจอวัวเห็ดนะแต่ผมไม่ทำอะไรมันหรอกเพราะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้สนใจเจ้าวัวเห็ดมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจที่หลังใน EP ที่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่ไม่บอกเลยแล้วกันเอาล่ะได้เวลาที่จะไปหาฐานกันเถอะไปเลยกันเลยเอาล่ะไปกันเถอะลาก่อนเจ้าก่อเหตุ มาถึงที่ฐานนี้ที่เรียบร้อยผมก็ ไปหาฐานของตัวเองครับไม่ใช่สิฐานของตัวเอง ผมรู้ว่าตรงไหนที่มันเรียบๆแบบนี้ แบบนี้ก็เลยได้ครับ เอาล่ะที่ตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับโอเค เอาล่ะวางเตียงไว้ตรงนี้แล้วก็นอนหลังจากที่นอนเรียบร้อยผมก็ทำการ วางของที่ผมแบบเกะกะลูกรัง จากนั้นผมก็เตรียมทางด้านของวางเตาอบให้ที่3แบบแบบนี้ จากนั้นผมก็ทำการวางกล่องไว้ตรงนี้ด้วยไหมก็วางแหละเก็บของของผมเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยไปที่แบบไม่จำเป็น จากนั้นผมก็ทำเกียงของที่จะปลูกทั้งตัวนี้ที่มาเอามาจาก DN นั่นเองครับรอให้มันโตนะครับแต่มันโตนานอยู่นะครับจากนั้นผมก็เก็บเอาเตียงครับเพื่อที่บอกว่ามันจะค้างนานผมเจอหมู่บ้านในที่บอกว่า เราเพิ่งเจอนั่นเองได้เวลาปล้นแล้วโอเคขอไม้เลยแล้วกันฮ่าฮ่า ไม้นี้ก็คือเป็นของเราแล้วโอ้เยี่ยมเลย จากนั้นผมก็จะเอาข้าวเม็ดข้าวของเขาครับเราไม่ปลูกซ้ำนะครับเราจะเป็นของเรา เพราะหมู่บ้านนี้เราก็ไม่ได้ส่วนอะไรของเราไม่ใช่สิเราไม่ได้ส่วนแบ่งของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราขาดทุนมาเปล่าโอเค เอาละโกเลมมาหาเราซะ นายต้องเป็นเหล็กให้เราโอเคตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยผมไม่อยากลงข้างล่างนะครับลงข้างล่างก็เจ็บนะครับเจ็บได้เลยครับตี2ทีผมน่าจะไม่รอดนะ โอเคผมตีไปเรียบร้อยผมก็ไปเอาทางนี้แล้วก็ตี แล้วผมก็ทำการขอแครอทเขาเลยแล้วกันไม่ได้ขอละปล้นเลยนะแหละ โอเคยาชึบ ยา ชึบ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  ยายายา
กวนตีนขมับแม่ง
ยายา ได้แล้วแล้วผมจะการเก็บฟางเพื่อที่จะการเอาทางด้านของขนมปังนั่นเองครับแล้วก็เคลียร์ทางของหอสมุดตรงนี้น่าจะมีนะโอเค ก็มีไม่เยอะแต่ผมก็เอาแมวแล้วกันโอเค แมวเป็นสัตว์เลี้ยงเราโอเคน่ารักน่ารักน่ารัก โอเคตามเรามาตามเรามาแบบนี้โอเค โอเคผมก็มาแบบนี้ โอเค เจอถ้ำด้วยเจอถ้ำด้วยผมว่าจะสำรวจนะผมขอไปหาฐานก่อนแล้วกันเอาละผมขอเคลียร์ทางด้านของตัวเองเลยแล้วกันเพื่อที่ทางด้านผมจะไปหาถ้ำนั่นเองผมอยากสำรวจมานานแล้ว เอาละได้เวลาที่จะเตรียมของที่สำรวจเลยแล้วกัน เก็บของผมก่อนเลยแล้วกันที่ไม่จำเป็นผมอยากเลยว่า ต้องสำรวจต้องเตรียมของหน่อยนะครับแต่ผมมันเทพแล้วครับเทพตรงไหนไม่รู้แต่ผมมีทางด้านของ pickaxe ทางด้านของ Unbreaking ไม่สิ Fortune 5ก็คือว่าดีเลยแหละโอเค มาเถอะมาเถอะมาเถอะเจ้าโน่ โอเคลงข้างล่างดีกว่าโอ้โหเจอทานผมบอกเลยว่ามี fortune นี่ เรารวยแน่นอนบอกเลยไม่ขาดทุนในการที่เราลงมาไม่เสียเปล่านี่ จากนั้นผมก็ทำการไปหาทางด้านข้างบนว่าจะมีไหมแต่ข้างล่างก็ไม่ค่อยมี ใช่ไหมก็มีนะแต่มีทองนะไม่สิมีเหล็กก็หัก ผมอยากได้เหล็กเลยแล้วกันเหล็กไปให้เยอะจากนั้นมันก็เจอ creeper ในขณะที่เราจุดท็อตเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับที่ผมจุดท็อตมันจะมาตลอด จากนั้นผมก็จุดอีกแล้วมันก็เจออีกแล้วโอ้ มันเจอบ่อยจริงๆไม่ไหวไม่ไหวโอ้ไม่นะ ฮึบ ฉันผมว่าต้องตีให้โดน ตี เรียบร้อยผมก็เคลียร์ทางด้านของ redstone แล้วก็เคลียร์ทางด้านของนี้นี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้โอเค เคลียร์เสร็จเรียบร้อยจากนั้นผมก็ทำการเคลียร์ถ่านไปเรื่อยๆนั่นเองครับเพื่อผมอยากได้ถ่านเหมือนกันเขาแป้บอกเลยว่าเอาเพิ่มทางเขตนะเจอทองโอเคชึบชึบ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้โอเค มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมบอกเลยว่าต้องจำแน่นอนครับแต่ผมขอรู้ก่อนเฮ้ยมันมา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 ชึบชึบเฮ้ยผมโดนเข้าหลังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าหลังอะเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วพวกจิตโอเคผมเจอทางด้านของ lapis นั่นเองเคลียร์ lapis ก่อนแล้วกัน บอกเลยเอาอัปเกรดผม fortune ได้เท่าไหร่ ไหนขอดูสิ18โอเคผมขอเคลียร์ทางด้านเหล็กข้างบนเลยแล้วกัน ชึบชึบ แล้วก็ชึบโอเคชึบ โอ้เยอะอยู่ ชึบโอเคเจอ skeleton ครับวิธีสู้กับมันก็คืออยู่ในหินครับเดี๋ยวมันก็มาหาเรา แต่เราก็ต้องเล่นแบบนี้กระโดดตีก็คือเพิ่ม damage ภายในตัวนั่นเองครับ แล้วเราก็เจอซอมบี้กับ creeper คู่ใจเพื่อนเขานั่นเองครับ เพื่อนใจจริงนะครับแต่แมวผมไล่ไปแล้วครับ จากนั้นมันก็ระเบิดมาแบบนี้โอ้โหเอฟเฟกต์ทางด้านของแอนิเมชันก็ดีมากๆครับใครอยากได้แอนิเมชันผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปแจก map 800 วันของผมที่ไม่ใช่โหมด hardcore นั่นเองครับไปหาโหลดกันได้เลยนะครับ เอาล่ะเจอซอมบี้5ตัว5ตัว โอ้ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนาะ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเพราะผมมีชุดเกราะเทพจริงไหมไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่า ก็จริงนั่นแหละโอเคผมเคลียร์ทางด้านของเหล็กทางด้านนี้อยากได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่อยากได้ดิผมมีเยอะแล้วเนี่ยโอ้มีเยอะมากเลยอะ ทำไมมีเยอะจังเนี้ยโอ้ ผมขอขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ชึบชึบโอเคมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมต้องจำครับผมหลังจากที่ผมตีซอมบี้อยู่ครับเจอพุ่มสไนครับยิงหลังผมครับเกือบตายนั่นเองครับโอ้ย ผมบอกเลยว่าผมแก้แค้นแน่นอนมันมาอ่านเล่นหลังผมครับ ไอ้เจ้าพลสไนนี่ผมบอกเลยว่าแค้นมากไม่เป็นไรผมขอเคลียร์ฐานครับผมอยากสนใจมากผมอยากเคลียร์ฐานแล้วผมอยากรีบขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะไปทางด้านของขับฐานผมนั่นเอง หลังจากขับฐานผมก็ไปดูทางด้านสัมภาระของครับก็มีทางด้านมีเหล็กสัมภาระต่างหาก โอเคผมทางด้านคิดตอนนี้ผมอยากขุดถ้ำแล้วผมจะไปหาถ้ำเลยแล้วกันทุกคน เอาล่ะผมเคลียร์ของเคลียร์ก่อนชึบ เคลียร์สัมภาระโอเคผมจะไปลุยถ้ำผมอยากไปหาเพชรที่เรียบร้อยนะครับอยากไปหาเพชรมาก เคลียร์ของโอเค จากนั้นผมก็จะคุยขุดให้สิขุดพื้นฮะไม่ใช่สิขุดถ้ำฮะถูกแล้ว มุกเดิมไม่มีผ่านแต่คนดูเขาน่าจะเบื่อว่าอาจจะได้มุกอื่นเลยก็ได้ หลังจากที่ผมมาถึงที่ y -57 นะครับผมจะตัดตอนที่ผมไปเจอเพชรเลยแล้วกัน หลังจากที่ผมหาเพชรไปที่เรียบร้อยผมก็ได้มาประมาณโอ้ยังเยอะเลยนะครับ แต่ไม่ถึงเลข6ก็ค่อนข้างที่จะเสียใจกันด้วยนะครับ เสียใจตัวผมเนี่ย จากนั้นผมก็จะการเคลียร์ทางด้านของทองนั่นเองครับ เอาล่ะ โอ้ ผมทางด้านผมจะเตรียมของที่จะไปสร้างทางด้านของฟาร์ม monster 3ชั้นนั่นเองครับผมบอกเลยต้องเตรียมของเยอะอยู่นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำตามผมก็ได้เลยครับ แบบนี้แบบนี้โอเคผมขอเตรียมทรายก่อนแล้วกันไปหาทรายก็เถอะ ชึบชึบโอเคผมขอ4อันแล้วกัน4 4ชึบผมคราฟกระจกนั่นเองวางกระจก2แล้วก็ทำให้มันมีความสูงทางด้านของ20บล็อกครับแต่ทุกคนอย่าเพิ่งทำตามผมตั้งแต่จบนะครับผมคุณมาดูตอนสรุปผมก่อนนะครับ มาดูให้คลิปให้จบก่อนครับดูสรุปก่อนอย่าเพิ่งตามครับ เดี๋ยวคุณจะไม่ได้ผลผลิตนะครับคุณจะได้แค่เลเวลนะครับ เอาล่ะผมไปทางด้านของไปหาไม้นั่นเองครับ แต่ผมก็ทำเคลียร์ทางด้านเจ้านี้ก่อนครับก็คือประตู เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนโอเคแล้วก็ปิดทางนี้ตรงนี้นี้ผมอยากได้ทองด้วยครับแต่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้เคลียร์นี้โอเค แล้วก็มาเคลียร์ทางด้านต้นไม้ผมเอาต้นไม้ให้หมดเลยกันเอาแหละ เอาละเวลาเคลียร์ต้นไม้ให้หมดไปเลย let's go let's go ไปหลังจากที่ผมเคลียร์ต้นไม้หมดนะครับผมก็มาที่ ตรงที่บ้านผมนั่นเองครับผมก็ในเวลาที่ทำการ craft slab นั่นเองเพื่อที่ทำการ ที่จะสร้างฟาร์ม monster เองฟาร์มแบบดั้งเดิมผมนะครับใครอยากทำตามก็ทำได้ครับชั้นหนึ่งก็ไปหาดูคลิปแรกๆผมได้เลยครับตั้งแต่สมัยนู้นครับไม่สิก็แต่คลิป2นั่นเองครับคนอยากไปดูก็ดูได้เลยนะครับฟาร์ม monster ผมอ่ะ นี่คือ7ครับ7ครับแล้วก็ต่ออีก1ครับก็ต่ออีก1แบบนี้แล้วก็วางรอบๆแบบนี้ ผมก็เร่ง speed ให้มันเร็วๆเลยนะกันแบบนี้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  โอเคแล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบนแล้วก็ให้มันได้2ชั้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับโอเคแบบนี้แล้วก็ผมก็ต่อให้มันตีกรอบแบบนี้แล้วเราค่อยวางบล็อก ให้แบบรอบๆให้มันเตียนๆนะครับไม่สิให้เป็นราบๆตั้งหาก โอเค แล้วก็วางแบบนี้เอาละฟึบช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 ึบรอบๆแบบนี้ โอเคให้มันได้แบบนี้ครับผมขอเล่น speed เลยแล้วกัน ให้ท่านผู้ชมดูว่าราบๆแบบนี้คือไงอย่างนี้เลยนะครับ เอาละส่วนที่เหลือ ขอนอนกันแล้วกันจากส่วนที่เหลือที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการที่จะไปทางด้านของต่อข้างบนเองให้มันละ2ชั้นเองทำแบบนี้ครับ ไม่ควร3ชั้นนะครับ3ชั้นแมงมุมจะไต่แบบไต่นานๆเราจะไม่ได้แมงมุมไปด้วยนะครับโอเคแต่จากนั้นผมจะวาง slab แบบนี้ครับผมบอกเลยว่า บางทีก็ไม่เห็นภาพนะครับบอกเลยว่าจากนั้นผมก็วาง slab ไปเรื่อยๆนะครับวางแบบนี้เลยครับวางให้ทั่วเลยครับมา step เดิมครับ การสร้างฟาร์มแบบง่ายๆครับทุกคนไปทำกันได้ครับจากนั้นผมก็เตรียมทางด้านของทำน้ำ infinity นั่นเองครับเพื่อที่จะไปวางแต่ละแห่งครับขอตักก่อนตัก ตักก็ตักแล้วก็วางแต่ละแห่งแต่นี้แต่ละแห่งแบบนี้แบบนี้เป็นนี้แบบนี้แบบนี้จากนั้นก็ทำการปิดหลังคาครับปิดแบบนี้แบบนี้โอเคผมขอ speed กันแล้วกันเพื่อที่ให้วิดีโอมันกระชับขึ้นนะอัน กระชับขึ้นนะครับโอเค ดีเลยดีเลยดีเลย จากนั้นผมก็ เคลียร์แบบนี้ปิดไม่ใช่สิเปิดต้องหากเราต้องเปิดไว้เพื่อที่ซอมบี้หรือ monster หรือแมงมุมมาได้เอาละให้เราสร้างอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่ก็คือ2ชั้น ชั้นที่3ก็ทำเหมือนกันกันเลยนะครับ เอาละผมชั้นที่2นี้จะทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากเลยครับ จากนั้นเราก็ต่อไปมาแบบนี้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  แบบนี้2ชั้นแบบนี้ครับโอเค แบบนี้เลยโอเคจากนั้นผมก็จะการเคลียร์ให้แบบนี้เราก็ต้องขุดด้วยนะครับขุดให้ตรงเป๊ะเหมือนกับรูเลยครับ แบบนี้แบบนี้เราจะได้รูแบบนี้นั่นเองครับจากนั้นผมก็จะการวาง slab แบบนี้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  แบบรวดเร็วกระชับขึ้นครับ แล้วก็ปิดหลังคา แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ชั้น3นี่ผมก็วางไว้ตรงนี้วันนี้ทำเหมือนเดิมเหมือนชั้นที่2เลยครับ เอาละเราจะต่อแบบนี้ก่อนนะครับ เอาละทางด้านของชั้น3นี้ก็วางทางด้านนี้เกินไปครับ slab หรือ hopper นั่นเองครับไม่ต้องวางท็อตนะครับ เปลืองมากกว่ามันเปลืองครับไม่ดีครับเอาละเคลียร์เสร็จเรียบร้อยโอเคผมขอลงเลยแล้วกัน โอเคเราจะลงที่น้ำนะครับเพราะลดอาการแบบ damage อะเดี๋ยวผมให้ดูตอนข้างบนครับเอาล่ะผมจะมาสรุปให้นะครับว่า6ชั้นนั่นเองครับควรเอาความสูงที่ระดับที่เราจะฆ่ามันก็คือ6ชั้นครับเพื่อที่ monster มันจะตายได้แบบ ให้มันเหลือได้1อ่ะเลือดเหลือ1อ่ะก็ยังดีครับให้มันประมาณ6ชั้นนั่นเองครับ6บล็อกอ่ะ6บล็อกอ่ะพูดง่ายๆคือ6บล็อกครับ monster มันจะเกิดแบบนี้ครับเอาล่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอมาให้บอกกันเลยนะครับว่า EP 2 จะมาแน่นอนครับเอาล่ะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้คลิปนี้ทำนานอยู่นะครับ